แคบเลย มาชื่ออะไร บอกกู
กัปตันมาเรริกากัปตันมาเรริกา
อ่ะ
อืม
ปู่ไปไหน
โอ้โห เย้ นี่มาแล้ว เย้เย้ ของเล่นมายัง
ครับดิ
ครับ
เออ
ของเล่นมายังครับ
เฮ้ยแล้วใครทำฮักหัวขาด
เย้
ต่อก่อนเดี๋ยวต่อก่อน
แค่สามคนเนี่ยมันได้
มา
อ่าไม่ใช่
แคบเลย มา ไอ้นี้ชื่ออะไร บอกกู
กัปตันมาเรริกา
อ่ะโอเคดิกัปตันอเมริกา
กัปตันมาเรริกา
ไม่ใช่มาเรริกา
มาเรริกา
กัปตัน กัปตันอะอะอเมริกา
กับ มาอเมริกา
เออกัปตันมามามาอเมริกาไอ
กัปตันมาเรริกา
เออ อะไรเดี๋ยวนี้นั่ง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 มันชื่ออะไรนะบอกปู่
กัปตัน
กับกับกัน
กัปตันมาเรริกา
ไม่ไม่ใช่กับกันไม่ใช่กัปตัน
กัปตัน
ฮะ
กัปตัน
กัปตันกัปตันอะไร
กัปตันมาเรริกา
<laughs> ไม่ใช่มาเรริกาอะอะ
มาเรริกา
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิฟังปู่อเมริกา
อเมริกา
เออกัปตันอะไร
กัปตันมาเรริกา อเมริกา
อ่าโอเคชอบป่ะชอบป่ะ
ชอบ
ชอบครับ
ชอบครับ
อ่าครับครับครับทำไงยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้นอ่ะทำไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วก็ย่อสวัสดีครับสวัสดีครับเออเอายัง
ว้า ว พอแล้ว
ไม่ให้ได้ป่ะ
ให้
เฮ้ยไม่ให้ได้ป่ะของแก้มดี
ให้
ของแก้มดีดิ เฮ้ยขอดูให้กล้องเห็นหน่อยดิเออรักใคร
นมโดม
รักปู่โดม
รักปูโดม
เออเอาไป
แก
กัปตันอะไรนะไอ้คิง
กัปตันมาเลริกา
เออดูกล้องนี้กัปตันอะไร
กัปตันมาเลริกา
เออไป
กัปตันมาแล้ว มันต้องยังไงอ่ะ